สิทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นกรรมเป็นเวรสิ่งใดจะผ่านมาในกายสังขารจะทุกขเวทนาหรือจะเจ็บปวดหรือจะทุกข์แสนเข็ญเช่นใดก็ผ่านสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้ไม่ถึงกับตายปล่อยวางซะทุกสิ่งทุกอย่างพอใช้แล้วมันจะจะกลับเข้าที่เข้าทางไม่เป็นสิ่งใดอีกเดี๋ยวก็จะหลุดจะพ้นหมดมลทินทุกสิ่งทุกอย่างในการชดใช้และสร้างบารมีให้อยู่ในศีลบริสุทธิ์กายวาจาใจให้บริสุทธิ์ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นแล้วลูกหลานคอยอยู่จะได้กลับไปปลดเปลื้องภาระหนี้สินลูกหลานจะได้มีโอกาสได้ขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองในสัญญาไว้ว่าจะบวชหนึ่งพรรษาการสำเร็จแล้วต้องมาทำหน้าที่ของตัวเองจะมีคนอุปถัมภ์อุปถัมภ์อยู่ตลอดเวลามีคนเมตตามีแต่คนเอื้อเฟื้อเอื้อประโยชน์ให้นั่นคือระลึกชาติได้ว่าสิ่งใดหนอเกิดขึ้นบารมีทำไมถึงผุดผ่องยองใหญ่นี่แหละคือบารมีของเจ้าเจ้ามากมายเหลือเกินหนอเจ้าเป็นใครหนอเป็นลูกหลานของใครมาเกิดมาจุติกรรมบังตาอยู่กรรมทุกสิ่งทุกอย่างยังปิดหูบังตานี่แหละคือเทวดาลงมาเกิดเป็นพระมหากษัตริย์ในภพชาตินี้อีกคนหนึ่งนี่แหละคือบุญบารมีที่ลูกหลานจะขึ้นมาบ้านเก่าเมืองแก่ของพระองค์เองนั่นแหละคือพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปจากครูบาอาจารย์ท่านท่านมีบารมีมากมายเพียงแต่ชดใช้เวรกรรมแค่นั้นเองต่อไปแสงสว่างจะเจิดจ้าบุญบารมีจะเกิดเขาจะเป็นที่พึ่งของทุกคนอีกมากมายในวันข้างหน้า